สวัสดี สวัสดีครับพี่น้อง พบกับอนัตพลตอนค่ำๆนะครับ วันนี้เหนื่อยมากเหนื่อยทั้งวันเลย นางลิซซี่ไม่มาช่วยเลยมีแต่อนัทพล แล่นปบเตอปบเตินอยู่ หน้า หน้าอันมาลืน แต่เหีย ได้เฟียงกับไฟแช็ก จะไปเผา คลินิก ด็อกเตอร์แตนสาขา ย่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขณะนี้ เวลา สี่โมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย สีแล้วแถวหนึ่งแล้ว มืออื่นกับแถวนี้ มืออื่นนี่ของข้าพเจ้านี่ก็คือแล้วนะพี่น้องเอ้ย เราจะไปเผาด็อกเตอร์แตนกัน โอ้ยเหนื่อยจัง เหนื่อยจังอยากฟังเสียง วางจักน้อยบ่นาช่วยโทรหาแน่เด้อ บ่าวที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแยง หัวบุญบ่พอแต่ยามท้อยังแหง ได้ มันมีอารมณ์ ร้องเพลงอีกนะเมื่อเยี่ยตาย อยู่ทางใดแต่นั่น เดี๋ยวเราจะไป เผาคลินิกด็อกเตอร์แตนกันว้าย ขอสปอนเซอร์ด่วน โอ้ฮ้อน ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด <laughs> โอ้ยเมื่อย เปลี่ยนกันคาดเปลี่ยนกันไถพี่น้องเอ้ยบ่ไหว เมื่อยน้ำขาดน้ำไถนี่แหละ เปลี่ยนกัน นะกะ พ่อใหญ่รัด พ่อใหญ่ดอก พ่อใหญ่ณัฐพลเมื่อนี่ เปลี่ยนกันคาดกันไถ แต่ว่าพ่อใหญ่ณัฐพลนี่ สิคาดได้เทื่อละให้สองให้ แล้วก็มาวาน บ่สู้ปานใด <laughs> เมื่อย <laughs> ให้พ่อใหญ่รัดกับพ่อใหญ่ดอกเป็นผู้คาดผู้ไทยหลายกว่า เดี๋ยวเซตของอันอนาถพลแล้วก็สิไปต่อของอัน พ่อใหญ่ดอกเลย ทางพุ่นละพี่น้องเอ้ย แล้วก็เหลือไว้ดำพุ่นละแถว ที่ของข้าพเจ้าอันเบิกไว้นี่นะเอาไว้ดำ เฮ้ย เดี๋ยวไปดื่มสปอนเซอร์ก่อน แล้วจะไปเผาด็อกเตอร์แตนกัน เสียเหงื่อให้การไถนา ดีกว่าเสียน้ำตาให้ผู้ชายหลายใจ เสียบจูบ <laughs> แม่มาริลาว่า <laughs> เฮ้ย โอ้ยมืดพี่น้องเอ้ย ไฟแช็กพร้อม เฟี้ยงพร้อม เผารังแตนกัน มันจะมาตอดคนไถนา ไม่เอานะมาเสริมช่วง ไถนาเนี่ยบ่ไหวนะคะมาฉีดโบท็อกซ์ให้ฉัน ฉันบ่เอาแล้ว ฉันคิดแล้ว ป๊าดโถ เต็มกาบไม่จิกเลย ตายแล้วโอ้ยอย่านะอย่านะ เอาระวังเด้อระวังเด้อ มันสิวีมาใส่หัน เต็มกาบจิกเลยนะอ้า เผามันก้อนยังวะ โอ้ย หยุด นั่นมันบ่ได้ด้านใดบิดแว่ๆอยู่ หลายกันเนาะเฮ้ย ไม่อีกบ่มา ระวังนะดี โอ้ย ไฟแช็กก็ได้ ฮอดก็บ่ได้ มันล้มตายแท้ บ่ได้กินมันดอกกัน แหน่ไฟแช็กน่ะก็ตายเลย โอ้ โอ้ยบ่ได้กินดอกขนาด มันล้มตายยังตอนนี้บ่ นั่นมันบินวีวีไม่ใช่อยู่ ฮอดก็บ่ติดโอ้ย เกือบเลย โอ้โห นี่คือ สาขาย่อย มันใหม่วะเลยเนี่ยนะ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงโอ้โหแต่ล่ามเด้อพี่น้องดิ เยอะแยะเลย มื้อนี้พ่อแต่ละอ้ายณัฐพลเนาะพี่น้องเอ้ย จังใดก็อย่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้อ้ายณัฐพลเด้อมื้อนี้บ่เห็นน้องลิซซี่เบิดมื้อก็ได้ อ้ายณัฐพลเมื่อยแฮง คาดหน้าไถหน้าวานหน้าซอยอ้ายโอ้ย แล้วก็มานั่งกิน รังแตน ด็อกเตอร์แตน สำเร็จไป หนึ่งแถวพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิแล้ว แถวนี้ แล้วก็ ไปต่อของเอื้อย ทางนี้เลย อืม อร่อย กินบ่นอน กินนอนบ่พี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่ข้างตะกร้านี่ล่ะ อากาศช่วงแรงๆอากาศดีดี จีรังแตน กินนอนกินนอน แก้แค้น แล้วมันมาฉีดโบท็อกซ์ให้ <laughs> ยามเฮ็ดเวียกจังแม่นมันเมื่อยนะพี่น้องเอ้ย ยามไปเลาะคือจังบ่ได้เมื่อยปานนี้ <laughs> หน้าไร่หน้านาก็สิประมาณนี้แหละ เสร็จจากไร่จากนา แต่ยังบ่แล้วได้มาหาสองหาสามอีก เลี้ยงงัวอีกบาดนี้ จมหยังล่ะอีซี่ อีซี่บ่อยู่ โอ้บ้านนาฝนฟ้า ไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคาระทม แงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงคราวจ้องสม เข้าเมืองนี้ความแห้งแล้ง โอบานนา น้ำตาคอยปลอบใจ อันนี้เป็นแม่เลยพี่น้องกินได้ เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง แลกเงินส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้ง อยู่เมืองคนน้ำใจแห้ง อ่อนแรงก็ทนเรื่อยมา อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 ละน้อง โอ้ฟ้าใบเมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขที่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนา แต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าจะโชคดีเป็นแม่แล้วนะ ฟ้าป่านี้ต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมา ทำงานเรื่อยไป เห็นทิวก็ไผ่เอ็นไว้ โอ้ใจคิดถึง บ้านนา ฝากไปถึงสำหรับผู้ที่จากบ้านนา ไปหาทำการทำงานอยู่ในเมืองใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็สู้ๆนะฮะ คนอยู่ทางบ้าน ก็ทำไร่ไถนาไป จังใดก็สู้ๆเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะรวมทั้งอ้ายณัฐพลนำก็สู้คือกัน เมื่อยก็ต้องทน อ้ายเศร้าเฮ็ดนา คันบ่ตายคือสิบ่ได้เศร้าดอกพี่น้องเอ้ยเมื่อยก็ได้เฮ็ดคือเก่า พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำคันสิอั่น ปาไร่ปานาก็ คือสิ เป็นไปบ่ได้นะคะ เฮาบ่ได้ร่ำไม่ได้รวยเนาะหาเช้ากินค่ำหามื้อกินมื้อ อะไรอย่างฮะเขินมานี่พี่น้องเอ้ย ทำที่นอนรับป่านตายมื้อแลง วันนี้ไอ้ณัฐพลทั้งวันนะครับไม่มีน้องลิซซี่แม่ใหญ่สีไม่อยู่ มีแต่ไอ้ณัฐพลคนโก้ จังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เล่าในเด้อครับพี่น้องเอ๋ย เมื่อย เดี๋ยวสิขึ้นไปหาอาบน้ำ กินข้าวซ้ำแห้งมื้ออื่น ลงมาหว่านข้าวต่ออีก กันเหลือ ประมาณ เจ็ดแปดไร่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย เจ็ดแปดไร่เลยก็แล้วแล้วกับ ไปหว่านของเอื้อย ต่อเพราะว่า ก็อาศัยพี่อ้ายนั่นแหละส่วนหลายก็มีแต่พี่อ้ายไทย <laughs> ไอ้รัตพลก็ไทยได้ละให้นี่แหละกับมือไอ้เศร้างาบงาบกันละพี่น้อง ไปละพี่น้องตาเมื่อติดตามมืออื่นก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ อยู่ที่ตะกร้านี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแรงๆ ไม่มีลมแต่ว่าบรรยากาศดีเย็น ติดตามมืออื่นพี่น้องสวัสดีครับผม